ครูคลับ Upskill Reskill การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเป็นการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะผลลัพธ์ที่ได้ นอกจากจะทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดทักษะสากล Soft Skills ได้แก่ ทักษะด้านการคิด การสืบเสาะค้นหา การแก้ปัญหา จากการที่ได้ลงมือทำ ซึ่งผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ตลอดชีวิตแล้วคุณครูจะทราบได้อย่างไรว่าการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือของคุณครูมาถูกทาง และนี่คือ PIES PIES หลักพื้นฐานในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือที่คุณครูต้องมี P Positive Interdependence ในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ผู้เรียนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ภายใต้บรรยากาศความช่วยเหลือที่ส่งเสริมกันได้ เพื่อนได้รับประโยชน์จากเรา ความสำเร็จของกลุ่มคือความสำเร็จของแต่ละคน I Individual Accountability เพราะเด็กแต่ละคนนั้นมีศักยภาพที่ต่างกัน และทุกคนมีความสำคัญต่อกลุ่มทำให้งานกลุ่มสำเร็จ E Equal Participation ทุกคนในกลุ่มต้องให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการทำงานกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน เรียนรู้กระบวนการทำงานแบบกลุ่มอย่างสร้างสรรค์ และ S Simultaneous Interaction ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มต้องมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาในการทำงาน เพื่อให้ผู้เรียนฝึกทักษะสังคม รวมไปถึงการสื่อสารด้วยแน่นอนครับว่าในการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใด ต้องมีคุณครูที่เป็นโค้ชคอยเสริมและกระตุ้นให้เกิด PIES เพื่อให้การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือเป็นไปอย่างมีเป้าหมายและมีประสิทธิภาพครับ